สวัสดีค่ะ Teacher Golf นะคะ วันนี้เราก็จะมาคุยกันเป็นการคุยกันคร่าวๆเกี่ยวกับการเรียน Phonics เขาจะเริ่มจากตัวไหน แล้วเมื่อเขาโตขึ้นไปเนี่ยเขาจะเรียนไปถึงจุดไหน จริงๆการเรียน Phonics นะคะ มันไม่มีจุดสิ้นสุดนะคะเขาคงคงต้องพูดได้อย่างนี้นะคะ เมื่อน้องเขาโตขึ้นเนี่ยเขาก็จะเริ่มเรียนรู้ได้ด้วยตัวเอง มันจะต้องอ่านอย่างไร มันจะต้องอ่าเขียนอย่างไรเนี่ย คือเขาจะสามารถเดาได้ในอนาคตเมื่อเขาโตขึ้น แต่สำหรับเด็กเล็กเนี่ยที่เราอาจจะต้องมาเริ่มเรียน Phonics เนี่ยเรียกว่าสอนเทคนิคอะค่ะ สอนเทคนิคอ่าเหมือนกับกออากาขออาขาเหมือนตอนเราเด็กๆเนี่ยเป็นการสอนเทคนิคจำทิปส์ง่ายๆนะคะ เวลาเขาเจอคำใหม่อ่ะเขาสามารถอ่านได้ หรือว่าเวลาเขาเขียนเนี่ยเขาจะสามารถกดคำได้โดยที่เขาไม่จำเป็นจะต้องท่องอ้าวแล้วเราเวลาเราเริ่มเรียน Phonics เนี่ยเราเริ่มเรียนแบบไหน เรื่องแรกเนี่ยค่ะก็คือเด็กๆอ่ะเขาจะต้องเรียกตัวอักษรให้ได้ก่อน เช่น เมื่อเขาเห็นตัว F นะรูปร่างตัว F เนี่ยเขาจะต้องรู้ว่าไอเนี้ยคือตัว F เอารูปร่างแบบนี้คือตัว N รูปร่างแบบนี้คือตัว M คือเขาต้องแยกให้ออกคือต้องแม่นเรื่อง letter formation คือเห็นรูปร่างปุ๊บเขาจำได้ว่ามันเรียกว่าอะไร และหลังจากนั้นเขาก็จะเรียนเสียงตัวอักษร เช่นตัว B เนี่ยออกเสียง B ตัว D ออกเสียง D ตัว F ออกเสียง แล้วเราก็จะแบ่งไปอีกว่าไอ้ตัวนี้คือ consonant หรือว่าเป็นตัวพยัญชนะนะคะ แล้วเสียงนี้ก็จะเป็นเสียงสระ แล้วตัวบางตัวก็จะออกเสียงคล้ายๆกัน เช่นตัว C กับตัว K เราออกเสียงหนักนะคะ เช่นตัว C ออกเสียง K ตัว K ออกเสียง K เห็นไหมคะ K เหมือนกัน และหลังจากนั้นเมื่อเด็กๆเขารู้แล้วล่ะว่าตัว T ออกเสียง T ตัว N ออกเสียง N ตัว A ออกเสียงแอะเขาก็จะเอาเสียงเหล่านั้นนะมาผสมกันเป็นคำ ส่วนใหญ่นะคะ เราจะเริ่มต้นด้วยคำ ซี วี ซี ก่อน ซี วี ซี คืออะไร ซี วี ซี ก็คือคำที่มี consonant พยัญชนะสระอยู่ตรงกลาง แล้วก็พยัญชนะอ่ามันจะเป็นแบบนี้ เอาเสียงต้นมาวาง เสียงอย่างเช่นเสียงมาวางข้างหน้า แล้วเอาเสียงแอะมาวางตรงกลาง เอาเสียงอืมมาวางเสียงท้ายนะคะ ก็จะผสมกลายเป็นคำหนึ่งคำ p a n pan เงี้ย แล้วเขาก็จะสามารถประยุกต์ความรู้เนี้ยเวลาเขาเจอคำได้ เช่น เขาเจอคำว่า mat เขาอ่านว่าโอ้ mm at mat เขาไม่รู้มาก่อนเลยว่า mat แปลว่าอะไร แต่เขารู้ว่าเวลาเขาอ่านเสียงเนี่ยเขาลองผสมคำเนี่ยเขาอ่านเป็นคำแบบนี้ได้นะคะ โดยที่เขาไม่จำเป็นจะต้องรู้ความหมายเลย อันนี้ก็คือคำ ซี วี ซี หลังจากนั้นแล้วเขาจะเรียนอะไรต่อล่ะ เขาก็จะเรียนเขาเรียกว่าเสียงยาวนะคะ โดยปกติแล้วตัว A E I O U เราจะออก a A E O อะใช่ไหมคะ อันนี้คือเสียงสั้น แต่ถ้าสมมุติว่าเสียงยาวนะคะ เราก็ใช้ A E I O U เหมือนกันแหละ เช่น Cake อ่าคือ a cake อ่า snail เสนอ l snail อ่าในตัวเสียงยาวเนี่ยมันก็จะมีสระเพิ่มเติมนะที่น้องๆเขาจะต้องจำ เช่น เห็นตัว A กับตัว I เมื่อไหร่ให้ออกเสียง A เห็นตัว E กับตัว E อยู่คู่กันเมื่อไหร่ให้ออกเสียง E เป็นเสียงยาว เขาก็จะต้องจำแล้วก็ฝึกบ่อยๆ ในการผสมคำเสียงยาวนี้นะคะ และหลังจากนั้นเรียนอะไรล่ะ ก็จะเรียนเขาเรียกว่าสระผสม ตัวอักษรผสมหรือว่าตัวควบกล้ำคล้ายๆกับภาษาไทยเช่นบลือเบอร์เกอร์ออกเสียงเป็นคำได้ เช่น f r เป็น frog บลือเป็น black black อย่างเงี้ยเสียงควบกล้ำเสียงต้น แล้วก็เสียงควบกล้ำที่อยู่เสียงท้าย เช่นคำว่า first คำว่า st แล้วก็สระผสมนะคะ เช่น ow เนี่ยค่ะ ตัว O กับ W เนี่ยสระเอียอ่ะ E A R อ่า ear เขาก็จะต้องจำเพิ่มนะคะ แล้วก็จะมี R control นะคะ R control ที่เราเห็นกันประจำคือเสียงเอออะเช่น I R E R U R เนี่ยเสียงเอออย่างเช่น dinner sister doctor burn first ค่ะ อันนี้ก็คือ R control แล้วเราก็จะเรียนเพิ่มนะคะ อย่างเช่นอะไรที่มันไม่ออกเสียง เช่นคำว่า know ที่แปลว่ารู้อะค่ะ มันก็จะสะกดด้วย K N O W ใช่ไหมคะ เราก็จะคำว่า knee อย่างเงี้ยหัวเข่านะคะ K N E E เนี่ยเขาก็จะรู้ว่า K เนี่ยไม่ออกเสียง และคำแปลกๆที่ออกเสียงแปลกๆ เช่น P กับตัว H ที่ต้องออกเสียงเป็นตัว F แทน เช่น uh, photo photo อันนี้ก็คือคร่าวๆอะค่ะของการเรียน Phonics Phonics นะคะก็จะน้องเขาก็จะเรียนแล้วได้ผลมากขึ้น ถ้าน้องเขาอ่านบ่อยๆ อ่านแบบไหนไม่ใช่อ่านในใจนะคะ อ่านออกเสียงค่ะ อาจจะหาคำวันละสิบคำให้เปิดปุ๊บแล้วให้น้องเขาอ่านดูนะคะ เป็นคำแบบไม่ต้องมีภาพอะค่ะ ก็จะสามารถฝึกน้องในการสะกดคำได้ พอสะกดไปสะกดไปเรื่อยๆนะเบอร์แอทแบทเอ่อเคเอ็กเคเคเนี่ยสะกดไปเรื่อยสักพักหนึ่งอะค่ะน้องเขาจะเริ่มคล่องพอเริ่มคล่องแล้วปุ๊บเขาเห็นคำแป๊บเดียวเขาก็จะรู้เลย แล้วก็มีอีกอีกชุดคำหนึ่งที่น้องเขาจะต้องเรียนด้วยเหมือนกันก็คือคำ tricky words คือคำที่เจอบ่อยๆ ซึ่งบางครั้งเขาไม่สามารถสะกดโดยใช้เทคนิค Phonics ได้ เขาจะไม่พยายามสะกดกัน เขาจะจำมากกว่า เห็นปุ๊บจำเลยอย่างเงี้ย เช่นคำว่า what this I was he she เนี่ยที่เขาเจอกันบ่อยๆ ที่เขาเรียกว่า tricky words เขาให้ฝึกในการดูปุ๊บแล้วอ่านเลยวิธีการฝึกนะคะก็คืออาจจะหาเป็นบัตรคำนะคะ หรืออาจจะทำง่ายๆเลยค่ะ เป็นกระดาษแผ่นหนึ่งแล้วก็เขียนเขียนเขียนก็ตัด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 เป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยชูให้ดูปุ๊บ I อ่าปุ๊บ he อ่า she what อย่างเงี้ยน้องเขาอาจจะดูง่ายๆใช่ไหมคะอุ้ยทำไมเจอแต่คำง่ายๆ พอเวลาเขาฝึกบ่อยๆแบบเนี้ยเวลาเขาไปอ่านจริงอ่ะเขาเห็นตัวอักษรอ่ะที่วางต่อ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 กันเป็นรูปประโยคเนี่ยเห็นปุ๊บอ่ะรู้เลยอย่างเงี้ย I I was at home yesterday. ก็ก็หวังว่าผู้ปกครองจะได้ประโยชน์นะคะ กับการคุย ChitChat ของกอล์ฟภายในวันนี้ ไว้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย.